ฮัลโหล โอ้ยมาแอบเอามือถือเขาไปทำอะไรเนี่ย ไม่น่าฝากไว้เลยจริงๆ ทำซึ้งมีเปิดเพลงด้วยฟังจนหูแตกเลย นี่ต้องมาแอบอยู่ข้างหลังถงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็วันแรกใช่ไหมที่เจอพี่ใช่ไหมก็แบบว่า แบบ ก็เขาบอกว่าห้ามคุยกับสตาฟอย่างเงี้ยยุ้ยก็ไม่กล้าคุยอ่ะแต่ขอจะถามก่อนทำไมต้องโก้ทุกคนเลยอะเวลาพูดในวิดีโออ่ะมีแต่คนพูดว่าโก้ โก้และโก้อ่ะแบบชื่อยุ้ยอ่ะโหเรียกว่าโก้ซะอย่างนั้น ก็พี่แต่ละคนนะก็ ดีก็ดีก็ดีสรุปเนี่ยคือแบบยุ้ยไม่เคยมีไม่เคยเอ้ยไม่ใช่ไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้ดิคือแบบมีเพื่อนแบบนี้อ่ะแต่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าแบบจะสนิทกันได้เร็วมากมากขนาดนี้ ก็ไม่ออกก็ อันนั้นที่แกล้งก็ไม่รู้อยู่ดีก็อยากแกล้งก็แบบสนุกดีอยากเห็นพี่แบบ นั่นแหละ ไม่ออก <laughs> แล้วก็
ให้เร่งสูบน้ำออกลงสู่
อะไรดีอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ดิก็ไม่ทำอย่างนี้โอ้ยจะร้องไห้แล้วอุตส่าห์ไม่ใส่แว่นมาเนี่ย แต่ว่าผ้าเช็ดหน้ามานะ <laughs> เอ้ยร้องไห้แน่เลย
ให้ปิดประตูระบาย
ก็ ถ้าเอาใครดีก่อนพี่แฮกก่อนดีกว่าพี่แฮกนะก็เป็นคนแบบ
แม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่รู้ดิว่าพี่แฮก เป็นคนแบบ
ก็ช่วยเป็นการน้ำไว้ได้
มีอะไรเหมือนเป็นพี่แบบพี่คนโตที่สุดเลยอ่ะแบบคุยอะไรก็แบบพี่ก็รู้เรื่องหมดเลยอย่างเงี้ย พี่แบบมีเหตุมีผลตลอดอย่างเงี้ยพี่ต้นเหรอ พี่ต้นก็ภาษาก็แบบนะเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังเสน่ห์แรงแรงคนอะไรไม่รู้ไม่หล่อจะเลือกได้ ส่วน ไอ้คุณพี่อ๋อไอ้พี่อ๋อ นั่นแหละพี่อ๋อนะ คือก็ว่าเหมือนแบบตอนวันแรกที่มาก็เหมือนแบบถูกจับตามองอย่างเงี้ย ไอ้นี่ไม่ใช่แบบว่าไม่หมายความว่าแบบพี่ต้องมองเยอะแต่หมายความว่าแบบ
จากที่เขื่อนป่าสัก
ทำไมต้องแบบขนาดนั้นจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ชอบแบบมามองอย่างเงี้ย
ในเขื่อนสูบ
เฮ้ยแต่ยูไม่ได้คิดอะไรนะ
ราษฎร
<laughs> แล้วแหละแต่ว่าไม่เป็นอะไรแต่ว่าพอมาวันสุดท้ายอย่างเงี้ยก็แบบไม่ใช่วันสุดท้ายพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยพรุ่งนี้ก็แบบก็ไปแล้วอ่ะแบบ ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ดิแบบก็ไม่อยากไปอ่ะแล้วแบบพอยิ่งวันหลังๆมาอย่างเงี้ยก็แบบมีความรู้สึกแบบเข้าไปคุยกับพี่เยอะกันมากๆเลยอ่ะ ไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะ แบบ อยู่อย่างเงี้ยตลอด
ด้วยพระปรีชาสามารถอันใหญ่
กัน จริงๆนะจริงๆจริง
ในการบริหารจัดการ
แล้วก็
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้า
มาเที่ยวธรรมศาสตร์ก็ได้โหแต่ถ้าไปรามคนที่เยอะแยะจะหาเจอได้ไงนะ อ๋อ โอ้จริงๆก็ เออเฉิมก็ได้พี่เออยอมรับก็ได้นั่นแหละแต่ว่าถ้าตลกแล้วเฉิมแล้วทำให้พี่หัวเราะก็ดีใช่ไหม ก็ชอบอยู่กับพี่ๆมากๆเลยทำให้แบบรู้สึกเหมือนแบบ อยู่กับเพื่อนเก่าอ่ะเออ แบบเฮฮาเออ ก็อยู่แบบ ยังไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงเท่าไหร่ใช่ไหมเออก็ เออเจอผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นด้วยกันเนี่ยก็สนุกอ่ะสนุกดีเออชอบอ่ะ ก็รักพี่ๆทุกคนเลย แล้วก็อย่าลืมคิดถึงยุ้ยด้วยนะ ไม่ใช่แหมไปทำอิมแพคอย่างเงี้ยเจอเด็กโถงมาอย่างเงี้ยเด็กมาจากทั้งสี่ภาคอย่างเงี้ยสวยๆทั้งนั้นเลยน่ารักทั้งนั้นเลยโอ้โหก็ลืมยุ้ยหมดแล้ว อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะไม่งั้นนะตายแน่
ที่มาถามว่า
ห้ามลืมด้วย
ทะเลไม่ทัน
แล้วโทรมาหาบ้างนะบ๊ายบาย